ำหรับการพักฟื้นหลังจากผ่าตัดส่องกล้องแก้ไขภาวะหัวไหล่หลุดที่โรงพยาบาลนะครับเราก็จะให้คนไข้ admit อยู่ประมาณ 2-3 วันนะครับระหว่างอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะให้คนไข้ใส่สลิงหรือว่าที่คล้องแขนเอาไว้นะครับแล้วก็ดูแลเรื่องแผลคุณหมอก็จะดูแลเรื่องของการบวมอาการปวดและคนไข้ก็อาจจะสามารถที่จะเหยียดงอศอกแล้วก็กำแบมือเป็นการบริหารไปก่อนได้ 1-2 สัปดาห์แผลก็จะหายดีสามารถตัดไหมได้นะครับแต่ว่ากลับไปทำงานเบาๆยกของได้นี่ก็จะใช้เวลาประมาณ 2-4 สัปดาห์แผลส่องกล้องเนี่ยเนื่องจากมันค่อนข้างเล็กแล้วก็เป็นแผลในห้องผ่าตัดซึ่งเป็นแผลสะอาดนะครับเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำแผลทุกวันถ้าแผลไม่ซึมนะครับก็สามารถที่จะดูแลแผลไม่ให้เปียกน้ำแล้วก็มาตามนัดคุณหมอเพื่อตัดไหมตามระยะเวลาที่กำหนดได้เลยครับสำหรับคนไข้ที่มีภาวะข้อไหล่หลุดบ่อยครั้งนะครับผมจะเห็นได้ว่าการผ่าตัดเนี่ยก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างจำเป็นในการรักษานะครับก็สามารถที่จะเข้ามารับการปรึกษาเกี่ยวกับรายละเอียดการรักษาผ่านทาง HDcare ได้เลยนะครับโดยผมเนี่ยก็พร้อมให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการดูแลตัวเองการประเมินผ่าตัดวิธีการผ่าตัดทางออนไลน์กับทุกคนนะครับ